สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้แม่เกียงกับพ่อฟางมาสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แม่เกียงกับพ่อฟางมากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่องปังปอนลูกแม่เกียงและช่องแม่เกียงและแมวจรมาตลอดเลยนะคะ ให้กำลังใจกันมาตลอดเลยนะคะแม่เกียงกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ร่วมมือกันเลยกับแม่ ไม่ร่วมมือกับแม่เลยดูนะดูเขาทำนะดูนะ จะไปอย่างเดียวนะคะ จะไปอย่างเดียว ดูสิเนี่ย <laughs> จะไปอย่างเดียว ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันนะคะ อยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนกันเลย เราจะทำอะไรกันดีนะ เราทำอะไรกันดี สวดมนต์ดีไหม ฮะข้าวฟ่าง สวดมนต์กันดีไหม สวดมนต์กันดีกว่านะลูก เอาไหม เออ เดี๋ยวสวดมนต์กันนะคะ สวดมนต์ข้ามคืนที่บ้านนี่แหละดีที่สุดนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ แม่เกียงก็ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านกับลูกนี่แหละ <laughs> เนี่ยจอมซนมาก ข้าวใหม่อยู่ข้างล่างนะคะ ใต้เตียง ซนมาก ต่างจังหวัดคงจะหนาวกันมากเลยนะคะ แต่ที่กรุงเทพไม่ค่อยหนาว แต่แม่เกียงก็มีหนาวๆบ้างแหละ <laughs> ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว เนี่ยดื้อมากเลย เนี่ยไม่ยอมอยู่เฉยๆ งอแง <laughs> ทำไม มันเป็นยังไงฮะ เป็นยังไง เป็นยังไง นี่จะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ลูก สวัสดี เอฟ ซี ที่เนี่ย ดูสิเนี่ย โอ้ย หนูมาอยู่กับแม่กี่วันแล้วเนี่ยฮะ มาอยู่กับแม่กี่วันละ ขอบคุณนะคะ ที่รักพวกหนูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยทุกท่านนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ <laughs> โอ้ย นี่ก็ไม่ให้ ไม่ให้ความร่วมมือกับแม่เลยเนี่ย ดูสิเนี่ย <laughs> ไม่ความร่วมมือกับแม่เลย งอแง งอแง ดูก็ทำท่า <laughs> ดูหน้าเขาเนี่ย <laughs> เขาสวยนะคะเนี่ย เด็กคนเนี้ย เด็กคนนี้สวยนะเนี่ย ดูสิเนี่ย โวยวาย โวยวาย เออ ทำไมอะลูก ไม่อยาก ไม่อยากเอากล้อง <laughs> ดูเขาทำ ดูเขา อ่า อ่ะไป ไป ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณนะคะ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ